เข้าไปเบิ่งสถานีรถไฟ ถึงเวลาทำความสะอาด เข้าไปดูหน่อยสิ
Where would you get married?
ทำความสะอาดตึกบ่นี่แหม โรงแรมบ่ สถานีรถไฟ บอกพ่อใหญ่เดวิดว่าพาข้อยไปเบิ่งสถานีรถไฟแหน่ เลาว่า rubbish ว่าซั่น <laughs> rubbish ว่าซั่น rubbish อิหยัง คนบ่เคยเห็นเนาะ บ่เคยเห็น คนก็อยากเห็นเนาะ ไปเบิ่งสถานีรถไฟบ้านเพิ่นกันนะ มันเป็นแนวใด
Oh, it might be in the. It'll be in the, like, yeah.
I can't like close. Oh wait, oh yeah.
3 years.
不是，我在走路，有时候真是。
มาสำรวจสถานีรถไฟ ถ้าอยากไปเที่ยวลอนดอนด้วยตัวเอง สถานีรถไฟเอดินเบอระ เป็นทางนั้นทางนี้ สำรวจบ้านเมืองเพิ่น หลายๆ ทางย่างขึ้นไปถนน ทางออก Market Street ย่างออกไปนี่ Market Street ย่างมาจากฝั่ง ขึ้นรถเมล์ ขึ้นรถเมล์มาจากบ้านมาลง Princes Street เดินทางบ่ยากเด้ล่ะ แค่ขึ้นมาทางพุ้น ย่างมาลงนี่มาลง จะข้ามทางไป จะมาสอดใส่เด้อ สิมีสถานที่ Way out Carlton Road Way out Princes Street Waverley Bridge Old Town Royal Mile ก็จะมีลิฟต์ให้ความสะดวกสำหรับผู้เฒ่าบ่แข็งแรง เบิ่งเด้อว่าสิไปออกไส สมาโค Scotsman ย่างไปทางใดดีก่อนเนาะ <laughs> ไปทางนี้ก่อนดอกนะ สัตว์เอดินเบอระ สุดซอดถนนนี่บ่ สิย่างสอดถนน มันสิเป็นโรงแรม ฟังก่อน City Art Centre ข้อยมาอยู่นี่ 4 เดือน นอนแต่อยู่ในเฮือนกับพ่อใหญ่เดวิดพาขับรถเที่ยวนั่นเที่ยวนี่ เข้ามาในเมืองข้อยก็เที่ยวแต่หม้องเก่าหม้องเก่า เพราะญ้อนหยัง <laughs> ญ้อนขี้คร้านย่าง รถชมเมืองก็มี บ้านก็บ่ไกลจากในเมืองนี่เด้ บ้านก็บ่ได้ไกลจากสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญ ห่างแค่ 4 กิโลมั้ง แต่ห่าลางเทื่อก็ขี้คร้านย่างคือว่าล่ะเนาะ บ่แม่นขี้คร้านย่างดอก มันหนาว ห่าลางเทื่อก็รู้สึกว่าหนาว ลางเทื่อก็รู้สึกว่า มาย่างในเมืองแล้วก็เกิดกิเลส <laughs> อยากได้นั่นอยากซื้อนี่ เกิดกิเลสก็เกิดความทุกข์ ก็บ่ไปดีกว่า แต่ก็ว่าหั้นพูดถึงว่ามาย่างเล่นดีบ่ก็มาอยู่ ลางเทื่อก็คิดว่า อิหยังนี่ อิหยัง เด็กน้อย
And then there'll be ones like the wood.
มันบ่กล้าข้าม <laughs> ย่างไปก็จะมาซอดมุมเก่านี่ล่ะ เพราะแถวนี้บริเวณนี้มันก็สิเป็น สถานีรถไฟ เอดินบะระไทม์ 2 ปอนด์ขาเดียว ต้องเอาเงินเหรียญแค่ 2 ปอนด์ซื้อพอดีขาไป เพราะว่าบ่มีเงินทอน คันสิขึ้นสองสถานีหรือว่าสิขึ้นสุดสายก็2 ปอนด์ แต่ว่าต้องเตรียมเงินมาให้มันพอดี เตรียมเงินมาให้มันพอดี อย่าให้มันเกิน เพราะว่าเขาบ่ทอน เพราะฉะนั้นก็ทีละ 2 ปอนด์ ไปกลับหา ไปกลับเท่าใดแล้วบ่รู้จัก บ่เคยขี่รถไปกลับ มีแต่ขาเดียว มาดูดู ขับรถผ่านก็ดู เพราะว่าพ่อใหญ่เดวิดเลาขี้คร้านย่าง เลาปวดขา เลาก็พาขี่เลาะเลาะชมเมือง ตลอดตลอด แล้วก็ดีดี <laughs> ออกไปก็งามงาม งานจะขาลาแปรงสันพู้นล่ะ คันมักย่าง
Other side, there's also similar to this, more gardens.
ดอกไม้อิหยังก็สมางาม
During winter they used to, they don't do it anymore, they used to ice over this area. Ice skating. But this
Say.
สถานีรถไฟเพิ่นสิอยู่กลางใจเมืองเลยแต่ว่ามัน balance กันไหม สถานีรถไฟกับสวน ทุกสิ่งทุกอย่างมัน สมดุลกันให้ขึ้นสิไปย่างเทิงๆพู้นบ่จั่งสิ ฟังไปพู้นก็เป็น Princes Street ข้อยมาย่าง ซุมื้อซุมื้อบ่แม่นซุมื้อซุมื้อดอกซุยามซุยาม สถานีรถไฟ ไปลอนดอนไปนั่นไปนี่
Before I had kids.
งามคัก
But I was also like, I'll get up and like maybe
ไปไสก็ออดสะออนแต่ดอกไม้ล่ะข้อย <laughs> แนวอื่น สวยงาม
Yeah, you know, you turn around and here's more.
ย่างชมสวนดอกไม้ สถานีรถไฟอยู่ตรงกลาง ตรงพู้นก็เป็นหม้องย่างมา ตรงนี้สิเป็น อันนี้มันสิเป็นโรงแรม สถานีรถไฟก็อยู่หั้นล่ะคันไผอยากมาเที่ยว แบบว่าบ่ต้องเสียเวลาไปไสเลยก็ มาพักอยู่กลางโรงแรมก็สิได้ ไปเที่ยวเบิดซุหม้อง คนก็ชื่นชมดอกไม้คือกันกับข้อย มันก็ย่างไปถ่ายรูปดอกไม้คือกัน
Think about the azalea.
สีใดก็งาม สีใดก็งาม สีใดก็งามเบิ่งเด้อ ข้างหลัง อ่อนดอกไม้บ้านเมืองอันนี้ บ้านเราก็งามคือกันล่ะวะแต่ว่ามันก็สิคนละดอกไปเนาะ ก็สิงามคนละดอกต่างไป มีหลายสีเลย มันจะสะออนสะออนดอกไม้ <laughs> มันจะเป็นซ่อนดอกไม้พี่น้องเอ้ย เบิ่งได้ข้างหน้าเด้อ อันซ่อนดอกไม้เบิ่ง เนี่ย นี่สุสี สุดดอกพ่อใหญ่เดวิดไปซื้อ เดวิดซื้ออันนี้ละสองต้นแล้วว่าเราปลูกมา4 ปีแล้วบ่เป็นดอกจักเทื่อ พี่น้องเอ้ยเบิ่งดอกอันนี้ ดอกอีหยังนี่ ดอกอีหยังนี่มางามแท้นี่ อ๋อ งามงามงาม <laughs> เจ้าเบิ่งดอกอันนี้เด้อสีมัน เกินบรรยายจักสิ บรรยายว่าแนวใด เดี๋ยวสิพาเบิ่งไปเบิ่งดอกอันนั้น สีนี่ก็งาม สีนี่ก็งามคัก นี่มุมนี่ งามเลย <laughs> ใช่บ้านไหนอยากอาย ใช่บ้านอันนี้อยากอายฮอดถ่ายรูป ดอกอีหยังนี่ งามแท้ งามงาม วิวร้อยล้านหมื่นล้าน <laughs> มุมนี้ย่างดูแล้วบ่ย่างเราไปย่างมุมเพิ่นกันเด้อ